อำเภอศรีสำโรง มีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอสวรรคโลก และอำเภอทุ่งเสลี่ยม ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอเมือง และอำเภอบ้านด่านลานหอย ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอบ้านด่านลานหอย และอำเภอทุ่งเสลี่ยม อำเภอศรีสำโรงมีทั้งหมด สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่บ้าน จำนวนประชากรอำเภอศรีสำโรง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีครัวเรือนเกษตรกรจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเก้า ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรประมาณ สามแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ข้าว อ้อยโรงงาน และมันสำปะหลัง ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประกอบด้วย ศูนย์หลัก จำนวน หนึ่ง ศูนย์ และศูนย์เครือข่าย จำนวน สิบ ศูนย์ ดังนี้ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอศรีสำโรง นายเปียก พรหมพุก สินค้าหลัก ผักอินทรีย์ ผัก จี เอ พี สพก เครือข่ายศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตไม้ผล สพก เครือข่ายไร่เด็กเล่น สพก เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรพ่อขุน สพก เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคเนื้อในเขตปฏิรูปที่ดินนาขุนไกร สพก เครือข่ายศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวบ้านหนองสโหน สพก เครือข่ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทุ่งรวงทอง สพก เครือข่ายศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง สพก เครือข่ายกลุ่มสวนพลูตำบลคลองตาล สพก เครือข่ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลราวต้นจัน สพก เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกกระทือ กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จำนวน หก แปลง ดังนี้ แปลงใหญ่มะม่วงน้ำดอกไม้ ตำบลสามเรือน แปลงใหญ่โคเนื้อในเขตปฏิรูปที่ดินนาขุนไกร แปลงใหญ่มะปรางไข่สามเรือน แปลงใหญ่ข้าวบ้านหนองสโหน ตำบลเกาะตาเลี้ยง แปลงใหญ่ไร่อ้อยวังลึก และแปลงใหญ่อ้อยโรงงาน ตำบลสามเรือน วิสาหกิจชุมชนอำเภอศรีสำโรง มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม กลุ่ม ตำบลนาขุนไกร ยี่สิบเก้า กลุ่ม ตำบลลาวต้นจัน ยี่สิบเอ็ด กลุ่ม ตำบลเกาะตาเลี้ยง ยี่สิบ กลุ่ม ตำบลบ้านซ่าน เจ็ด กลุ่ม ตำบลทับผึ้ง เจ็ด กลุ่ม ตำบลสามเรือน หก กลุ่ม ตำบลวังทอง ห้า กลุ่ม ตำบลบ้านได้ ห้า กลุ่ม ตำบลคลองตาล สี่ กลุ่ม ตำบลบ้านนา สี่ กลุ่ม ตำบลวังลึก สอง กลุ่ม ตำบลวัดเกาะ สอง กลุ่ม และตำบลวังใหญ่ หนึ่ง กลุ่ม ปัญหาอุปสรรค ภัยธรรมชาติ อุทกภัย วาตภัย